ก็คือวันนั้นน่ะหนูคุยกับลูกค้าแล้วเราใส่เป็นระแนงที่มันเป็นครึ่งวงกลมอ่ะแล้วเขาก็บอกอันเนี้ยคือต้องปุลามิเนตไหมแต่ว่าหนูบอกว่าเออถ้าเป็นแบบเนี้ยคือต้องสีพ่นแล้วเขาก็บอกงั้นแล้วสีพ่นกับลามิเนตอะมันต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆ สีพ่นกับลามิเนตอะถ้าในเรื่องของราคาแล้วกันนะ มันต่างน้อยมากๆ เพราะว่าสีพ่นเนี่ยหนักค่าแรงคนพ่นขัดโป๊เตรียมงานลามิเนตเนี่ยจะไปแพงที่ค่า material จะถูกกว่าในเรื่องค่าคน ถ้าเรื่องการใช้งานเนี่ยง่ายๆเลยคือสีพ่นเนี่ยไม่มีรอยต่อ แต่ว่าลามิเนตเนี่ยอาจจะมีรอยต่อในตู้ที่มัน oversize เพราะฉะนั้นคือวิธีเลือกให้ลูกค้าก็อาจจะต้องเลือกว่าในลักษณะตู้แบบไหนใช้สีพ่นหรือสีลามิเนต เช่น ถ้าตู้สูงมากเกินไปแล้วลูกค้าอยากให้เรียบเนียนไม่มีรอยต่อ ก็จำเป็นจะต้องเป็นสีพ่น แต่ถ้าเป็นจุดที่มี rough surface เยอะ เช่นเราจับมันโดยไม่มีมือจับ เราเป็นบานเพ่บานล้วงอะไรที่มันต้องจับตัวสีพ่นบ่อยๆไม่แนะนำเพราะมันจะทำให้สึกหรอได้ง่าย เวลามันเปื้อนเวลามันอะไรเงี้ย ตอนทำความสะอาด หรือว่าตอนที่มันกระเทาะบิ่นไปนิดนึงอ่ะมันแก้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นลามิเนตเนี่ยยังเรียกเราเข้าไป service เปลี่ยนลามิเนตแผ่นใหม่ได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเยอะมาก